สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ เรามาศึกษาเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้ไปเล่นที่ Play OK ซึ่งเป็นการต่อสู้ทางออนไลน์นะครับผม โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากแดงคู่ต่อสู้เป็นหมากขาว เกมจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นฉอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหก คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นฉอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสองเป็นไม้โยงขวา อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ดเป็นไม้โยงขวาเช่นเดียวกัน คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอหกมาชอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นขอไข่สามเป็นไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้างหกเป็นไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์เช่นเดียวกัน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอสองเป็นขุนวังนอกนะครับ อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนวังในที่งอเจ็ด คู่ต่อสู้นำเรือกอมางอหนึ่งกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาที่ฉอแปดผูกเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำโคนขึ้นไปที่กอสี่เรียกว่าโคนก้าวร้าวนะครับ ซึ่งปกตินะครับการเล่นโคนก้าวร้าวขุนจะต้องอยู่กลางกระดานนะครับขุนวังในนะครับผม จึงเดินโคนไปที่กอสี่ ถ้าหากคู่ต่อสู้เป็นขุนวังนอกที่คอสองแล้วไปเดินโคนก้าวร้าว อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการเล่นอย่างไร มีวิธีในการบุกคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับจับตาดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ย เข้าไปกินนะครับไล่เม็ด ซึ่งตรงนี้มีพี่น้องสงสัยนะครับว่า ทำไมอาจารย์นกกระจิบไม่นำเบี้ยกินโคน แต่อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดกินเบี้ย เหตุผลเพราะว่าถ้านำเบี้ยกินโคนนะครับ ได้สักหมากตัวใหญ่ก็จริงแต่คู่ต่อสู้จะมีเม็ดและมีทรงเบี้ยตรงกลางนะครับที่ดีกว่า ดังนั้นสามารถที่จะเล่นกันได้นะครับคู่ต่อสู้จึงไม่กลัวเสียโคน และอาจารย์นกกระจิบท่านก็ไม่เห็นแก่กินโคนนะครับท่านใช้เม็ดเข้ามากิน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริม ฝ่ายคู่ต่อสู้กำลังจะถูกเบี้ยอาจารย์นกกระจิบ ขึ้นมาไล่นะครับแล้วโคนจะต้องเสียหลัก ดังนั้นคู่ต่อสู้ต้องเสียจังหวะ ถอยขุนลงมา เมื่ออาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าฝั่งปีกซ้ายเรือของคู่ต่อสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ขุนของคู่ต่อสู้ เป็นจุดอ่อนนะครับผมเพราะว่าเริ่มอยู่โดดเดี่ยว อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าส่งเบี้ยขอห้าบุกเข้ามาทันทีครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน จังหวะนี้มาดูว่าคู่ต่อสู้จะตั้งรับได้ดีหรือไม่นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยโคนมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบบุกทันทีครับด้วยการกินแลกเบี้ยหงายไล่ม้า คู่ต่อสู้ใช้โคนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ฉอแปดมากดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้เมื่อเห็นว่าขุนของตนเองนะครับอยู่ตากดจึงเริ่มที่จะกลัวนะครับ ตัดสินใจเดินขุนมาที่ขอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมารุก คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนเข้ามุมครับผม อาจารย์นกกระจิบเห็นดังนั้นจึงนำเรือขึ้นมาหนึ่งตาเตรียมนำเรือไปรุกจนนะครับ ซึ่งจังหวะนี้คู่ต่อสู้ต้องยอมเสียเม็ดนะครับเลือกถอยโคนมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบได้กินเม็ดฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกเข้ามาเป็นเม็ดลอยฟ้าครับผม โจมตีโคนถ้าโคนไปกินม้าจะขาด ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องชวนอาจารย์นกกระจิบทะเลาะบ้างนะครับจึงส่งเบี้ยขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยเข้าไปกินครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินโคนรุก คู่ต่อสู้นำขุนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนโจมตีม้า คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เบี้ยกินโคนหงาย อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้ารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ตาคอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินเบี้ยหงายครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาบุกครับ โจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนมาตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือลงมารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำนะครับ มารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับมารุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดมันนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้อง FC ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้มารับชมและศึกษากัน เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ